ครับ
ครับ จีดาที่ว่าเป็นนักเอกหมอลำ
ครับ
ครับ จีดาที่ว่าเป็นนักเอกหมอลำ
เอา เอา จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
เอา จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดาว 100 ดวงค่ะ ที่นี่ก็จะหนาวนิดหน่อยนะคะ
จองเลยเดี๋ยวว่า ขอบคุณครับ วันนี้เสียลงจากบ้านมาครับ เชิญครับ เชิญครับ ครับ
เอาเลย เอาเลย ตรงกันเลยวะ
เอาสามไปเลย เราแจกจริงครับ เป็นบริษัทลูกหลาน
พรุ่งนี้ไปเล่นที่ไหนคะ
พรุ่งนี้เล่นที่ขอนแก่นนะคะ
งานงิ้วเมืองพลนะคะ
งานงิ้วเมืองพลเลยค่ะ ค่ะ น้องอะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอเสียงพี่น้องชาวนครราชสีมาแน่จ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
ว่าพอมานี่ล่ะ ช่วงเวลากันแล้วกันนะครับผม แล้วช่วงนี้ส่งความสุขกันต่อกับทีมงานเสียงวิหคครับ ช่วงที่ 2 คอนเสิร์ต ขอให้พี่น้องมีความสุขกับแฟนๆ ครับ